เพิ่มแต้ม ลดแต้มผลออกแปดเก้าเจ็ดนะครับก็มาที่ในเก้า เจ็ดตรงๆนะครับสลับในบน สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็ฝากติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนึงนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ถ้าใครคุ้นเคยยังจำเสียงผมได้นะครับแล้วก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะจะได้เข้าใจตัวเลขแล้วก็จะได้ไม่ต้องงงสูตรงงตัวเลขว่าเลขเป็นเลขไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมาไม่เข้าใจแน่นอนนะครับซึ่งในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในสูตรสองตัวบนย้ำว่าเป็นสูตรสองตัวบนแล้วก็ย้ำอีกลงงวดแรกนะครับงวดนี้งวดที่แล้วไม่มีให้ดูเป็นสถิติย้อนหลังนะครับเข้ามาในที่ในห้างวดติดบนนะครับก็ขอให้เข้าอีกนะฮะเป็นในหกงวดติดแล้วกันสำหรับในวันที่ห้า มาดูนะฮะสถิติก็เข้ามาตั้งแต่ในวันที่นะครับ ยี่สิบสี่กันแล้วนะครับผลวันที่ยี่สิบสี่นะครับหวยลาวก็ออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ในสาม สาม สอง ศูนย์ ห้านะครับก็มาในห้าศูนย์นะเป็นในตัวกลับนะครับเนาะถัดมานะครับเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหลักสิบ สามตัวหลักหน่วยสามตัวนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในแปด แปด ห้า สอง สี่นะครับก็มาในสอง สี่ สี่ สองนะครับเป็นในตัวกลับอีกแล้วนะครับแล้วก็ถัดมานะครับหลักสิบ หก เจ็ด แปดหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง สองผลออกนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับก็มาตรงๆในที่ในเจ็ดศูนย์บนนะอ่าเป็นสูตรบนนะก็ต้องมาบนถัดมานะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะก็ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสี่ สอง เจ็ด เจ็ดนะครับก็มาในที่ในเจ็ด เจ็ดนะครับบนนะเพราะว่าเป็นสูตรบนแล้วก็ล่าสุดวันที่ห้านะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสอง สอง แปด เก้า เจ็ดนะก็มาเก้า เจ็ดตรงๆเลยนะครับเนาะตรงๆสามงวดติดๆเลยนะก็ขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับมาดูนะฮะขั้นตอนของในสูตรนี้กันนะครับสำหรับในสูตรสองตัวบนนะฮะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสูตรนะครับเข้าตั้งแต่ในงวดนี้นะไปเอางวดก่อนเนาะก็ หลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่สามหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักพันคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดนะครับงวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับสาม แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ดนะครับเพื่อที่จะหาในหลักสิบนะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน สาม แปด เจ็ดเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเนาะเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเจ็ดคูณแปดเป็นห้าสิบหกเนาะ สี่ เจ็ดเนาะเป็นยี่สิบแปดนะครับจับบวกกันหนึ่งบวกกันกับหกได้เจ็ด เจ็ดบวกกับแปดเป็นสิบ ห้า ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับก็จะเพิ่ม ลด เพิ่มแต้มไปก็ห้าเพิ่มไปเป็นหกลดแต้มห้าลดแต้มมาก็จะเป็นสี่ สี่ ห้า หกนะฮะในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วย เลขคงที่ห้าหลักหมื่นคูณสองตัวเนาะคูณห้ากับเก้า นะครับแล้วก็หลักพันคูณด้วยเลขคงที่แปด หลักสิบคูณด้วยเลขคงที่ห้าหน่วยก็จะคูณห้า ตามนี้เลยนะครับงวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับห้า ห้า เก้า แปด ห้า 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 เก้า แปด ห้า ห้า ก็คูณให้ตรงหลักเด้อนะครับอย่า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 ผิดหลักนะครับเนาะเดี๋ยวมันสิบ่เข้านะครับเนาะ ก็ให้เข้าอีกแล้วกันเนาะก็อ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะชอบก็ซื้อไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับห้า ห้า เก้า แปด ห้า ห้า สำหรับในที่ได้หลักหน่วยนะครับเนาะก็เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้าเนาะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม นะครับสี่คูณแปด สี่ แปดเป็นสามสิบสองเนาะ หก ห้าเป็นสามสิบนะครับหนึ่ง ห้า ได้ห้านะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สามบวกกันกับสองได้ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบก็จะเป็นศูนย์ สำหรับหลักหน่วยก็เหมือนกันนะครับหลักหน่วยก็จะเพิ่ม ลด นะครับหลักสิบก็เพิ่มลดหลักหน่วยก็เพิ่มลดเหมือนกันเพิ่มไปหนึ่งเพิ่มไปอ่าศูนย์เพิ่มไปเป็นหนึ่ง ศูนย์ลดแต้มมาเป็นเก้านะครับก็ได้แล้วนะฮะผลออกศูนย์ ห้านะครับบนก็ห้า และนี่ก็ศูนย์นะฮะก็มาในที่ในบน เป็นสูตรบนนะถัดมาก็เหมือนเดิมเลยเลขคงที่นะครับศูนย์คูณสามได้ศูนย์นะครับแปด แปดเนาะก็จะเป็นที่ในหกสิบสี่ สาม เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด สี่บวกกับหนึ่งนะครับได้ ห้า สูตรบอกเพิ่มแต้มไปห้าเป็นหกลดแต้มมาห้าก็จะเป็นสี่นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักแสนเนาะอ่ะคูณ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะแปด ห้าเป็นสี่สิบเนาะแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะครับสามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์นะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า นะครับสองบวกกันกับสี่เป็นหก หกบวกกันกับห้า เป็นสิบเอ็ดนะฮะสูตรบอกเพิ่มแต้ม ลดแต้มได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผลออกก็สอง สี่แล้วก็มาในที่ในสี่ สองนะเป็นในตัวกลับ ถัดมาก็เหมือนเดิมนะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับสาม แปดเป็นยี่สิบสี่นะครับแปด เจ็ดเนาะก็จะได้ในที่ในห้าสิบหก นะครับจับบวกกันหกบวกกับสี่เป็นศูนย์เหลือเจ็ด นะครับก็จะเพิ่มแต้ม ลดแต้มหก เจ็ด แปดหลักหน่วยนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า สาม ห้าเป็นสิบห้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แปด แปดเนาะก็จะเป็นในที่ในหกสิบสี่ สอง ห้าเป็นสิบ สี่ ห้า ยี่สิบ นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ เจ็ดบวกกับสี่เป็นสิบเอ็ด เพิ่มแต้มลดแต้ม ผลออกเจ็ดศูนย์นะฮะนี่เจ็ด และนี่ก็ศูนย์บนตรงๆนะงวดนี้ ถัดมานะครับหนึ่ง สามได้สาม สาม แปดเป็นยี่สิบสี่ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สามบวกกันกับสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกกับเก้าเป็นสิบหกเพิ่มแต้ม ลดแต้ม หลักหน่วยนะครับห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สามเป็นสิบห้า สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด เจ็ด แปดเป็นนะครับห้าสิบหก เจ็ด ห้า สามสิบห้า ศูนย์คูณเลยได้ศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะเจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสาม สามบวกกันกับห้าเป็นแปด เพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ผลออกเจ็ด เจ็ดนะฮะเจ็ด เจ็ดนี่มาตรงๆอีกแล้วนะ ถัดมานะครับสี่ สามเป็นสิบสอง หนึ่ง แปดได้แปด สี่ เจ็ดเนาะเป็นยี่สิบแปดนะครับ สองบวกกับแปดได้ศูนย์เหลือแปดนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นเก้าลดแต้มมาเป็นเจ็ด หลักหน่วยนะครับสี่ ห้า ยี่สิบ หนึ่ง ห้าได้ห้า หนึ่ง เก้าได้เก้า นะครับสี่ แปดเป็นสามสิบสอง เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับห้าบวกกันกับเก้าเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับสองได้หก เพิ่มแต้ม ลดแต้มผลออกแปด เก้า เจ็ดนะครับก็มาที่ในเก้า เจ็ดตรงๆนะครับสลับในบน ห้างวดนะก็ขอให้เดือนนี้เข้าอีกแล้วกันนะครับล่าสุดนะฮะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สาม แปดเนาะก็จะได้ในที่ยี่สิบสี่ นะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่นะครับสี่บวกกันกับหนึ่งได้ห้า ห้าบวกกับสี่เป็นเก้านะครับเพิ่มแต้มไป แล้วก็ลดแต้มนะแปด เก้า ศูนย์ หลักหน่วยนะครับเจ็ด ห้า สามสิบห้า สาม ห้าเป็นสิบห้า นะครับ สาม สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดเนาะ แปด สองเป็นสิบหก เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับเจ็ด ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะเจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสามเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ล่าสุดนะฮะสูตรนี้สูตรสองตัวบนนะครับก็ล่าสุดได้ในที่ในแปด แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะครับล่าสุดนะฮะสูตรนี้ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสองตัวบนเนาะในว่าของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ นะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะบางทีหวยออกมาอาจจะไม่มีในนี้เลยก็ได้นะสูตรอาจจะหลุดหรืออาจจะเข้าก็รอดูแล้วกันนะครับเนาะซึ่งนั่นแหละนะครับในล่าสุดเนี่ยเลขออกเก้าเจ็ดบนนะครับซึ่งไปดูในสถิติอ่านะครับสถิติเลขที่ออกเก้าเจ็ดบนนะครับเพราะว่ามันออกบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเลขออกเก้าเจ็ดบนนี่นะครับซึ่งมันมักจะออกคล้ายๆกันนะนะครับอ่ะคล้ายกันยังไงไปดูในก่อนหน้านี้นะฮะออกเก้าเจ็ดเหมือนกันออกไปที่ในเก้า สี่ เก้าสี่เก้าเจ็ดนี่เก้าเจ็ดบน เก้าเจ็ดตรงๆนะครับก็ผลในงวดถัดมาเนี่ยฮะออกไปที่หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งแล้วก็หกสอง นี่จะมาออกเจ็ดหนึ่งหกสองเหมือนกันไหมนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับออกเก้าเจ็ดเหมือนกันเนาะก็ออกไปในที่ในหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดนะครับศูนย์ศูนย์ เจ็ดเก้าเนาะถัดมาเป็นเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง อืมเนี่ยแต่อันนี้เป็นตัวกลับนะแต่ก็มันก็ยังอยู่ในบนเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแต่เท่าที่ดู มีเจ็ดมีเจ็ดเหมือนกันมีหนึ่งเหมือนกันเนาะล่าสุดจะมีเจ็ดกับหนึ่งไหม นะครับ สถิติ ก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ออกเจ็ดเก้าเนาะออกไปที่ใน ออกไปในที่ในสอง สองเก้าหนึ่งหก เก้าเจ็ดนะอ่าออกเก้าเจ็ดเหมือนกันถัดมานะครับออกไปที่ในหนึ่ง หนึ่งสี่เก้าสาม สี่สี่ อ่ะแต่ไม่มีเจ็ดกับหนึ่งเลยนะแต่มีสี่นะอืม แล้วก็อีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับที่เลขออกเก้าเจ็ดนะครับก็ออกไปนะครับในที่ในศูนย์ ศูนย์แปดห้า ห้าเก้าเจ็ดถัดมานะครับก็จะเป็นที่ในสอง สอง ห้าศูนย์สี่หนึ่งนะครับ อืม อ่ะ หรือว่าเลขจะออกตัวเดิมนะสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะเนาะ เท่าที่ดูแล้วนะครับทั้งสี่ช่วงเนี้ย มีเด่นสี่เด่นสี่เด่นสี่เนาะอ่ะลองลองลงมาอาจจะเป็นเด่นหนึ่ง เนาะสี่กับหนึ่งนะ อืม เด่นสี่แล้วก็หนึ่งเนาะสำหรับในเลขที่ออก เก้าเจ็ดบนนะครับ หนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะอ่าหรือว่าล่าสุดจะออกหนึ่งเจ็ด สี่นะก็มาสี่หนึ่งสี่หนึ่งนะแล้วก็สี่สี่นะ อ่าหรือว่า จะเป็นหนึ่งหนึ่งเนาะ หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งมาแล้ว เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งอืมอ่ะก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นในสถิตินะครับเลขที่ออกเก้าเจ็ดบนนะครับเท่าที่ดูนี่แหละนะหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไปด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งเนาะนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ